ฉันเป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินทองที่สุดในโลกใบนี้ เงินทองจำนวนมากเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นราชินีแห่งเงินทอง อภิมหาเศรษฐีทั่วโลก เตรียมนำเงินมาให้ฉันจากทั่วทุกสารทิศ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาลแน่นอน ฉันเชื่อพลังพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเชื่อพลังเนรมิตในตัวฉัน ฉันเชื่อคำสัญญาจากพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินทองเป็นของขวัญจากพระเจ้าในทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นของขวัญทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นประจำสม่ำเสมอ ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านแล้ว เงินพันล้านอยู่ในมือของฉัน ฉันกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว ฉันมีเงินทอง ฉันมีอำนาจ ฉันมีพลังในการเสกเงินทองเท่าที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นผู้เดียวที่เสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ เงินพันล้านอยู่ในบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันร่ำรวยมากระดับพันล้าน มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย คนรักฉันอยากให้เงินพันล้านกับฉันไว้ใช้เล่นๆ ฉันได้รับเงินพันล้านง่ายมากจริงๆ คนนำเงินพันล้านมาประเคนให้ฉันถึงที่ เงินพันล้านฉันได้รับง่ายมากจริงๆ ฉันได้รับเงินพันล้านเดี๋ยวนี้ทันที ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้วจริงๆ พระเจ้าประทานเงินพันล้านให้ฉันแล้ววินาทีนี้ พระเจ้าให้เงินพันล้านกับฉันแล้วเดี๋ยวนี้ เงินพันล้านอยู่ในชีวิตของฉันแล้ว ฉันคืออภิมหาเศรษฐีพันล้านแล้วตอนนี้ ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันได้รับเงินพันล้านอย่างถูกต้อง และเป็นเงินสะอาดจากพระเจ้า พระเจ้ารักฉัน จึงให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ ฉันเป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินทองที่สุดในโลกใบนี้ เงินทองจำนวนมากเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นราชินีแห่งเงินทอง อภิมหาเศรษฐีทั่วโลก เตรียมนำเงินมาให้ฉันจากทั่วทุกสารทิศ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาลแน่นอน ฉันเชื่อพลังพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเชื่อพลังเนรมิตในตัวฉัน ฉันเชื่อคำสัญญาจากพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินทองเป็นของขวัญจากพระเจ้าในทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นของขวัญทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นประจำสม่ำเสมอ ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านแล้ว เงินพันล้านอยู่ในมือของฉัน ฉันกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว ฉันมีเงินทอง ฉันมีอำนาจ ฉันมีพลังในการเสกเงินทองเท่าที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นผู้เดียวที่เสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ เงินพันล้านอยู่ในบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันร่ำรวยมากระดับพันล้าน มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย คนรักฉันอยากให้เงินพันล้านกับฉันไว้ใช้เล่นๆ ฉันได้รับเงินพันล้านง่ายมากจริงๆ คนนำเงินพันล้านมาประเคนให้ฉันถึงที่ เงินพันล้านฉันได้รับง่ายมากจริงๆ ฉันได้รับเงินพันล้านเดี๋ยวนี้ทันที ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้วจริงๆ พระเจ้าประทานเงินพันล้านให้ฉันแล้ววินาทีนี้ พระเจ้าให้เงินพันล้านกับฉันแล้วเดี๋ยวนี้ เงินพันล้านอยู่ในชีวิตของฉันแล้ว ฉันคืออภิมหาเศรษฐีพันล้านแล้วตอนนี้ ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันได้รับเงินพันล้านอย่างถูกต้อง และเป็นเงินสะอาดจากพระเจ้า พระเจ้ารักฉัน จึงให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ ฉันเป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินทองที่สุดในโลกใบนี้ เงินทองจำนวนมากเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นราชินีแห่งเงินทอง อภิมหาเศรษฐีทั่วโลก เตรียมนำเงินมาให้ฉันจากทั่วทุกสารทิศ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาลแน่นอน ฉันเชื่อพลังพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเชื่อพลังเนรมิตในตัวฉัน ฉันเชื่อคำสัญญาจากพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินทองเป็นของขวัญจากพระเจ้าในทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นของขวัญทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นประจำสม่ำเสมอ ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านแล้ว เงินพันล้านอยู่ในมือของฉัน ฉันกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว ฉันมีเงินทอง ฉันมีอำนาจ ฉันมีพลังในการเสกเงินทองเท่าที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นผู้เดียวที่เสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ เงินพันล้านอยู่ในบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันร่ำรวยมากระดับพันล้าน มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย คนรักฉันอยากให้เงินพันล้านกับฉันไว้ใช้เล่นๆ ฉันได้รับเงินพันล้านง่ายมากจริงๆ คนนำเงินพันล้านมาประเคนให้ฉันถึงที่ เงินพันล้านฉันได้รับง่ายมากจริงๆ ฉันได้รับเงินพันล้านเดี๋ยวนี้ทันที ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้วจริงๆ พระเจ้าประทานเงินพันล้านให้ฉันแล้ววินาทีนี้ พระเจ้าให้เงินพันล้านกับฉันแล้วเดี๋ยวนี้ เงินพันล้านอยู่ในชีวิตของฉันแล้ว ฉันคืออภิมหาเศรษฐีพันล้านแล้วตอนนี้ ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันได้รับเงินพันล้านอย่างถูกต้อง และเป็นเงินสะอาดจากพระเจ้า พระเจ้ารักฉัน จึงให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ ฉันเป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินทองที่สุดในโลกใบนี้ เงินทองจำนวนมากเดินทางมาหาฉันแล้ว ฉันเป็นราชินีแห่งเงินทอง อภิมหาเศรษฐีทั่วโลก เตรียมนำเงินมาให้ฉันจากทั่วทุกสารทิศ ฉันได้รับเงินจำนวนมหาศาลแน่นอน ฉันเชื่อพลังพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเชื่อพลังเนรมิตในตัวฉัน ฉันเชื่อคำสัญญาจากพระเจ้าในตัวฉัน ฉันเป็นผู้โชคดีที่ได้รับเงินทองเป็นของขวัญจากพระเจ้าในทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นของขวัญทุกวัน ฉันได้รับเงินทองเป็นประจำสม่ำเสมอ ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันเป็นเจ้าของเงินพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้ว ฉันได้รับเงินพันล้านแล้ว เงินพันล้านอยู่ในมือของฉัน ฉันกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกไปแล้ว ฉันมีเงินทอง ฉันมีอำนาจ ฉันมีพลังในการเสกเงินทองเท่าที่ฉันปรารถนา ฉันเป็นผู้เดียวที่เสกเงินเท่าไหร่ก็ได้ เงินพันล้านอยู่ในบัญชีธนาคารของฉันแล้ว ฉันร่ำรวยมากระดับพันล้าน มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย มีคนอยากให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย คนรักฉันอยากให้เงินพันล้านกับฉันไว้ใช้เล่นๆ ฉันได้รับเงินพันล้านง่ายมากจริงๆ คนนำเงินพันล้านมาประเคนให้ฉันถึงที่ เงินพันล้านฉันได้รับง่ายมากจริงๆ ฉันได้รับเงินพันล้านเดี๋ยวนี้ทันที ฉันรวยพันล้านแล้ว ฉันมีเงินพันล้านแล้วจริงๆ พระเจ้าประทานเงินพันล้านให้ฉันแล้ววินาทีนี้ พระเจ้าให้เงินพันล้านกับฉันแล้วเดี๋ยวนี้ เงินพันล้านอยู่ในชีวิตของฉันแล้ว ฉันคืออภิมหาเศรษฐีพันล้านแล้วตอนนี้ ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ เงินพันล้านเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว ฉันได้รับเงินพันล้านอย่างถูกต้อง และเป็นเงินสะอาดจากพระเจ้า พระเจ้ารักฉัน จึงให้เงินพันล้านกับฉันอย่างง่ายดาย ฉันรวยพันล้านแล้วจริงๆ